เดี๋ยวลงไปถ่ายเอาบัวเจ้าปีชาก่อน สมอนแคท เดี๋ยวรอก่อนด้วย ขอดู ถ่ายเอาบัวเจ้าปีชาหน่อย เดี๋ยว นี่ตอไม้ มงคลนะนี่ นี่เป็นตอไม้มงคลนะครับ อาจจะให้โชคก็ได้เด้อแล้วแต่เซนไผ่มันดูเองนะครับ ไม่ชี้ดัง สมอนแคทเดี๋ยวข้าถ่ายเอา ดอก นี่หน่อย วันนี้วันดี วันดีมีมงคล ขอถ่ายเอาหน่อยเด้อ โอ้ขอถ่ายเอาหน่อย โอ้บานได้สะพรั่งเลย บานจนฉ่ำเลยนะครับนี่ บานฉ่ำเลยนี่ บานสมบูรณ์เต็มที่แล้วครับ บานได้เต็มที่แล้วสวยงามครับ อย่าลงมาลูกอย่าลงมา อย่าลงมาเดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่นน้ำเดี๋ยวหล่นน้ำ เดี๋ยวหล่นน้ำลูก เดี๋ยวหล่นน้ำอยู่ดีๆอยู่ดีๆ อยู่ดีเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นตกน้ำเดี๋ยวหล่นตกน้ำ ขึ้นไปตกน้ำปอมแปม ขึ้นไปขึ้นไป เดี๋ยวหล่นน้ำ ไปไป ไปเดินขึ้นไป เดินขึ้นไป เดี๋ยวหล่นน้ำ เดี๋ยวหล่นน้ำเดี๋ยวหล่นน้ำ เดี๋ยวหล่นน้ำ เดินขึ้นไป